อ่านะครับ ดินที่ฝังเกลอะกลางฝาครอบสเตอร์หน้านะครับ โอ้โห แบบมีทั้งคราบน้ำมงน้ำมันนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้ก็ทำให้แกะให้เรียบร้อยนะครับ ไม่คุ้มค่าผงซักฟอกซักเสื้อผ้าเลยครับเนี่ย
Oh my god.
รู้สึกว่าจะมีน้ำมันซึมหยดมาจากไหนไหมครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เคสนี้เปลี่ยนโซ่สเตอร์สั่งเปลี่ยนโซ่สเตอร์อย่างเดียวนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปเช็คบนเครื่องเองนะครับ
โดยเฉพาะเลยเลย
ของแท้ของแท้
ของแท้แท้วะ
ของแท้
กี่กี่บาท ไม่ใช่กี่บาท
อันนี้สิบบาท
สิบบาทอ่ะอันนี้
ของแท้ของแท้
อันนี้เติมตังค์ สี่สิบราค่าค่าเติมห้าบาทอันนี้ค่าไฟแช็ก
อ่าเติมเรื่องอันนี้เติมตังค์
ค่าไฟแช็กนี่
โอ้ไปเช็คได้ อันนี้ค่าบริการห้าบาทเนาะ
อ่าเติมสี่สิบ
อ่าเติมสี่สิบครับห้าบาทแล้วก็ไปเช็คหนึ่งอัน
ธรรมดาไปเช็คเอาห้าบาทก็พอแล้ว
เอ๊ะมันของแท้ของแท้
เออนี่ผมไม่
เนี่ยของแท้ดูยี่ห้อกันดูยี่ห้อกัน
ผมไม่จุดไทยโย
ไม่ใช่ของธรรมดาเนี่ย
รับประกันโดยเฉพาะ
ประกันโดยเฉพาะ
นี่แหละ
หมดแล้วหมดเลย
ใช่ ตัวนี้แหละจุดได้โดยตรงไม่มีดีด
โอ้มีดิ เติมได้เติมได้
ใช่
ใครอยากเติมก็มาเติมได้นะครับเนี่ย บริการเติมนะครับเติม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  อ่ะ พอเดี๋ยวระเบิด ล้อหน้าล้อหน้าล้อหน้า อ๋อ โอเค thank you ว้าว โอ้โคตรหนวกหูเลยปั๊มลมเนี่ย อ่ะสเตอร์เก่าๆสเตอร์นั้นเอามาเปลี่ยนกันได้เลยนะครับเนี่ย ชุดใหม่ แกะกล่องนะครับ ใครที่สเตอร์รูดสเตอร์ฟันหลอฟันเยินฟันอะไรมาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับเราจัดใหม่ให้เลยนะครับเนี่ย สำหรับเรื่องสเตอร์ครับก็มีหลายแบบหลาย อ่าอย่างรุ่นนี้ก็ร่องก็อีกแบบนึงนะครับ รูน็อตก็ ทำมาข้างเดียวนะครับ มันมีหลากหลายครับบางรุ่นก็ ทำ ช่องรู ต่างกันนิดหน่อยก็มีนะครับมันมี หลายรุ่นหลายแบบนะครับหลายเบอร์นะครับเรื่องโซ่สเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นสเตอร์เก่าหมดเลยนะครับเนี่ย สเตอร์เก่าถอด ไว้ชั่งกิโลขายนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับไปชั่งกิโลขายนะครับ อาจจะมืดหน่อย นี่นะครับ โซ่บางอันก็ยังใช้ได้นะครับสเตอร์หน้าบางอันก็ใช้ดีนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับบางทีทน เหนียวทนนะครับ ทนกว่าของ ของธรรมดานะครับ อ่ะเดี๋ยว มาดูอันใหม่กันเลยนะครับอันใหม่ แต่ฝั่งนี้เพิ่งซื้อมานะครับเนี่ย อันนี้ต้องเป็นยุคผ้าเบรกรุ่นนี้ต้องเป็นยุคอากิล่านะครับเนี่ยโนวานะครับ นี่ครับพวกโนวาพวกอากิล่านะครับ ตั้งแต่ สามสิบปีนะครับเนี่ย ยังมี มีเหลือน้อยมากครับเหลือเหลือ โนวาอยู่อันหนึ่ง อากิล่า สองอันนะครับมีแค่นี้นะครับนอกนั้นมีอันใหม่หมดเลย อันนี้ อันใหม่นะครับเนี่ย อาจจะเปื้อนมือดำนิดหน่อย บางอันก็ทำรูตันนะครับเนี่ย อันนี้เป็นพวก อาร์ ซี นะครับเนี่ย อันนี้อยู่ที่งบประมาณลูกค้านะครับเนี่ย จะเอาของเหนียว ของแท้ของแบบทนนะครับอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกนะครับอันนี้ซื้อมาใหม่ครับเบิกใหม่ๆเลยเดี๋ยวจะใส่ อ่าของแท้ก็มีครับเนี่ยสี่สอง แปดครับเนี่ยสี่สองแปด สี่สองศูนย์ก็มีนะครับเนี่ย นี่จะเบาบางนะครับอันนี้จะ หนัก หนักไม่ได้ความหนาครับเนี่ย จะใส่ตัวนี้อันใหม่ชุดนี้นะครับเนี่ย เพิ่งเบิกมาใหม่ๆครับเนี่ย ก็จะเทียบรูรูรูตรงนี้นะครับเนี่ยเท่ากันนะครับ ส่วนมากก็สเตอร์หน้าก็จะเท่ากัน ใส่ใส่ได้แทบทุกรุ่นนะครับ ไอ้พวกนี้ตันนะครับรูตันนะครับเนี่ย ถึงร่องตรงกลางนะครับจะได้ ร่องตรงกลางจะได้แต่มันไม่มีน็อตยึดแบบนี้นะครับเนี่ย บางอัน อ่า รูตรงกลาง เล็กใหญ่เกือบเท่ากันก็มีนะครับมัน มันใช้เฉพาะรุ่นนะครับแต่ละยี่ห้อออกแบบมาดีไซน์มาแล้วก็มีฟัน ฟันต่างกันไปนะครับอ่ะ จะไปใส่กันเลยดีกว่าอธิบายยาวเหยียดนะครับ นี่นะครับใส่คันนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับใส่ใหม่ๆแจ่มๆไปเลยนะครับสวยๆนะครับ ความ เหนียวทนนะครับราคาขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือกใส่นะครับเราใส่ให้ได้หมดนะครับ ฟังนะครับ อ่าติดตั้งเข้าไปยิงน็อตเรียบร้อยนะครับ ได้น้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ เบอร์ลื่นๆลื่นๆหน่อยนะครับ ลูกกลิ้งที่แห้งพวกนี้นะครับก็ฟื้นขึ้นมาแบบ พริ้วเลยนะครับไม่ต้องตั้งตึงมากครับตั้งหย่อนครับ ก็จะลื่นครับอันนี้ นี่เป็นโซ่เก่าโซ่เก่า ถ้าใช่อยากได้โซ่ใหม่ก็บอกได้นะครับจัดได้หมดนะครับ นี่ครับมันเครื่องหยดแบบนี้นะครับซึม เดี๋ยวก็หมดจากเครื่องแล้วก็น็อกพังนะครับเนี่ย ขันน็อตแล้วก็ตั้งโซ่ให้ดีนะครับ ดูความไหลลื่นนะครับ มันจบเสร็จเรียบร้อย